สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่สิบสอง เดือนหกพี่น้องในวันที่สิบสองเดือนหก สองพันยี่สิบห้าป๊าดพายุเข้ามื้อที่สองเลยพี่น้อง แฮงอเลียหลอตกหมดมื้อหมดคืน นี่พวก น้ำหน้าประแทกลุงแทกเพิ่น โอ้ย โหดอะไรรอเต็มที่เลย เอาก็สิไปเบิ่งหน้าหว่านก่อนพี่น้อง เต็มเสียมไปย่านน้ำท่วมก็น้ำท่วมก็สิไปเป่งเนาะ ฝนว่าแฮงตกหมดมื้อหมดคืน คันกล้าผู้ใดยาวช่วงนี้สบายเลย ดำนา แล้วก็แม่นอีหลีพวกเขาเจ้ากำลังดำนาอยู่ตรงพวก กล้ายาวก็สบาย ดำไร่ดำนา น้ำหลาย ฝนดีพี่น้องฝนดีปีนี้ น้ำไหลตามทางเข้าไป เต็มเลยของลุงแทกเพิ่น บ่แม่นกล้าเพิ่นยาวโอ้ยดำสบาย เอาก็สิไปเบิ่งหน้าหว่านเฮาก่อน ย้านแต่น้ำท่วม <laughs> บ่ได้คิดย้านหยัง ย้านแต่น้ำท่วม คันน้ำท่วมก็สิได้ไปหาเป่งออกเนาะ คันน้ำดำนี่คัก ลุงแขกเพิ่นมาลัดใส่หน้าเพิ่น ลัดแล้วเด้อลุงเด้อข้อยบ่ได้ต้องการ <laughs> ข้อยบ่ได้ต้องการน้ำตอนนี้ข้าวกำลังแตกงอก ข้าวยังบ่ทันได้อั่น ใหญ่เนาะ มาในนี่หอมแต่เห็ดปวกสงสัยเห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ย แถวป่านี่เนาะ หอมขนาดเลย หากแต่ ส่องเบิ่งก็บ่เห็นป๊าดโต น้ำท่วมข้าวแล้วมื้อนี้ โอ้ย ป๊าดโต น้ำท่วมข้าวพี่น้อง ว่าไง โอ้ย โหดอีหลีอหลอ น้ำท่วมข้าวแล้ว นาหว่านเฮา ป๊าดโต ฝนดีเกิน ข้าวกำลังออก โอ้ น่าสิตกแต่ท่งนะเนาะ ท่งนี้อย่าเพิ่งตกคันเว้า <laughs> ข้าวกำลังออก กลับมาบัดนี้น้ำท่วมหมดเลย โอ้ย สำหรับนาหว่านนี่ถือว่า น้ำตาจะไหลพู้นแหละพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมหมดเลย คันนาดำนี่ พอดีดำ นาหว่านนี่บ่พอดีแหล้ว นี่ข้าวกำลังออก ข้าวกำลังแตกงอก ฝนดีเกิน เลาะเป่งน้ำก่อนพี่น้อง คันปล่อยแนวนี้บ่ได้เด้ พู้นทางลุ่มแฮ่งกะเต็ก น้ำว่าจน เหลื่อมมามาบ โอ้ย ฝนดีขนาดเลย ข้าวกำลัง ได้ ใบหนึ่งสองใบพี่น้อง น้ำพัดว่า <laughs> ฝนพัดมาตกใส่ โอ้ย ข้าวกำลังงาม ฝนพัดมาตก พายุเข้า ไหลจวกๆเลยตอนนี้ แฮงก็แฮงพายุก็ได้ โอ้โต เหลียวไปจนบ่อยากเห็นฮอดหยังพู้นแหละ ความตกแฮง เลาะเป่งน้ำพี่น้อง คันมันใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็บ่เป่งดอก อันนี้มันยังน้อย น้ำสิท่วมมันสิ มันสิบ่ได้กินข้าวเนาะ กำลังงามเลย กำลังออกงามเลยข้าวเฮา ท่วมจนบ่เห็นอันนี้ โอ้โห ฝนก็มาตลอดเด้ แฮงขนาด โอ้ ไหลจอกๆ ป๊าดโต แฮงสายมาแฮงแฮง บ่มีทีท่าว่าสิหยุด บ่มีคำว่าสิหยุดเลย แฮงสายแฮงแฮง ไปลุยพี่น้อง มาทงนี่ก็ป๊าดพี่น้อง เลี้ยวลงไปทางลุ่ม เขาเริ่มย่ำยาก เฮ้ยบ่แม่นเขาเริ่ม น้ำ น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน จนว่าเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องพู้ น้ำเต็มเลย ของเขาเด้บ่แม่นของเฮา <laughs> ของเฮาคือบ่อยากมีน้ำเนาะ มันหัวมันอิหยังบ่ไปหาอัดก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้
จักนี้ก็ลกก้าเอ้ยล่ะ
อิหยังป้า
จักนี้แล้ว
โอ้จังว่าคันได้ก็สิบหนึ่งนี่แหละ
ลกลกง่ายบ่
บ่ทันได้โลกน้ำเขาเลยเด้ป้าเอ้ย มีแต่เซาเอื้อยกับไอ้โน่โลก สิสิง่ายอยู่เบิ่งนะ
เออ อันนี้ว่า
คือบ่เห็นมีดินมีหยังขึ้นมาเด้
อืม
หาเลาะเบิ่งน้ำก็ลงไปเปงน้ำหน้าว่านมันน้ำเต็มอยู่
อืม โอ้ยป้าก็จะลงไปเล่นหน้าเรา
โดย
โอ้ยป้าก็น่าเดินทางอ่าพากันแหล่งต้นจัดจัดไป
เออข้ามพวก เออน้ำหลายบ่ปะ
จนใจเอว
โอ้ฝนมันตกทั่วทีบเนาะ ฝนตกทั่วฝนตกทั่วบ่ให้หน้าเฮาคือบ่ค่อยอยากมี
แต่ว่ามันยังแก่แต่ว่าว่ะ
โดย แสดงว่ามันอยากอยู่เทิงอยู่ผูก คันหน้าขาดบ่พี่น้อง คือบ่ปานใดเนาะ คือบ่ค่อยเห็นน้ำปานใด เขาเจ้า แล้วและมื้อนี้นาเขาพ่อใหญ่พาม แปดเก้าคน ทางเฮาก็พอดีดำเลยน้ำ สิบโมงสี่สิบสี่นาทีพี่น้อง ยังบ่เซาฝนป๊าดโต สมว่าพายุเข้าอีหลี รออัดน้ำหน้า วันอาทิตย์เฮาก็สิดำเนาะ มื้อนี้วันศุกร์โลกาแล้วมื้อนี้ เฮาก็เลาะขึ้น หาโลกาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ท่วมข้าวหว่านก็ท่วม หน้าทงนี้ก็ น้ำเต็มเลยปีนี้โอ้ฝนดี ฝนดีขนาดเลย ตกตั้งแต่ สามสี่ ทุ่มจนฮอด สิบโมงกลางเว็นยังบ่เซา แล้วก็เบิ่งบ่มีทีท่าว่าสิเซา นี่แหละมันดีพี่น้องตกมาโลด จั่งบ่ได้จูบน้ำ ดำนาก็บ่ค่อยเมื่อยเด้ เฮ็ดเวียกก็บ่ค่อยเมื่อย คันฝนตกนี่มันเย็น คันแดดออกนี่โอ้เฮ็ดเวียกเมื่อยไวเหงื่อเฮาออก หลาย แต่ว่าน้ำนองของพ่อดำก็ยังบ่ทันหลายปานใดเนาะ คือว่าฝนตกอยู่ตลอด <laughs>
อึดน้ำแต่บัดนี้เนาะ
บ่อึดน้ำป้าเอ้ย หลายโพดพู้นแหละ สุดยอดเลยพี่น้องผล สุดยอดผล คักคักคัก คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี